ออมนิแมนอยู่ไหนเอาอยู่ไหนออมนิแมนอยู่ไหน
แน่ใจนะ
ออมนิแมนอยู่ไหนเอาอยู่ไหนออมนิแมนเอาอยู่ไหนออมนิแมนอยู่ไหนเอาอยู่ไหน
หนีเหรอมึงหนีกูย้ายของตามไปก่อน
นี่มันมาห้องนี้แล้วมาห้องนี้แล้ว
นี่แม่งหนีแม่งหนีแม่งหนี
เนี่ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้2 องศา
พี่ทำอะไรเนี่ย
หนีเหรอ หนีเหรอสดหนีเหรอ Where you go I go
1 องศา1 องศา ศูนย์ละศูนย์
โอ้เหลือ9
ไอเวีย
ถ้ามันจะย้ายโหดขนาดนี้นะไอ้เหี้ยแม่ง
อยากโดน skinwalker
อะไรนะ skinwalker
อยากโดนมีเจออยู่
นี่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 ถ่ายไอ้เฟรมเฟรมเฟรมถ่าย music box music box ถ่ายถ่าย
เฮ้ย เฮ้ยพี่
สวยสวยเฮ้ย0.4 0.4 องศา มันจะมีตำแหน่งเย็นกว่า
นิ้วกูนะเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันผ่าของไอ้เหี้ยมันผ่าของไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกด orb กด orb กด orb กด orb
Ghost orb
กด orb กด orb กด orb เว้ยกด orb
ระดับ3ระดับ3
เราพี่อะไรกูเข้าตู้นะเอ้ยในนี้มีโน้ตอะไรด้วย
ดูดูกด orb กด orb
ในนี้มีโน้ตอะไรด้วยอ่ะมึงดูดิ
เออมันมีโน้ตอยู่
เรเวนทานเว้ยเรเวนทานชัวโยนเข้าของอ่ะ
เวลามีไฟมันไม่ค่อยมาเวดิโก้
อยากสนุกปะเปิดกล่องเพลงดิเปิดกล่องเพลง
ได้
มึงท้ากูเองกดเลยไป
ตื้อดื้อดึงตื้อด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 ึงตึงตึงดึงตื้อดื้อดึงตื้อดื้อดื้อดึง
แม่ตายเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสียงครับแม่งแบบเสียงเหมยต้าเลยว่ะไอ้เหี้ยเสียงพ่อใหญ่บ้านอ่ะ
ใช่เหรอ
มึงว่าไงนะ
เหี้ยเสียง
ผมโดนสกินไม่ดี
มาแล้วมาแล้ว
มันล่า
ไปปิดไฟ
ระดับ3แล้วนะครับระดับ3
ตะกี้มันสีนะ
ไอ้คู่แข่งผีนี่หว่า
แล้ววิ่งแล้ว
ค่าจิตเหลือศูนย์แล้วนะไอเต้อะ
ผมจะฝึก
ไอ้กวนตีนมันเยอะเหลือศูนย์นั่นน่ะ
ล่ามันออกไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยกูตาย
เรียบร้อย
เหี้ย
ไปเลยกลับเลย
กวางเหรอ
เลยเลย
กูน
เฮ้ยถูกเว้ยถูกถูกถูกเวดิโก้เวดิโก้ถูกแล้ว พร้อมยังครับ
ไม่พร้อมครับแต่พร้อมตายแล้ว
ไหนแม่ปุ๊บแบบตายทันทีเลย
มีเดียมแทบจะไม่รอดมึงจะหาสรรหาเอา nightmare
โอ้กดคลิกขวาเปิดเยี่ยมเลย
พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บมันล่าเลย
มันกะไม่ให้มีชีวิตเลยว่างั้น
หายละหายละเอาแล้วมึงออกไปหมดเลยมึงปล่อยให้กูอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
แล้วให้กูบอกไปดูค่า สติมาเดียว
โอ้ยแมวกูเป็นไรอ่ะแม่งร้องไม่หยุดเลย
ห้องนี้มันเปิดไฟเหรอห้องนี้มันเปิดไฟอยู่เหรอ อ๋อมันต้องปิดไฟมันต้องปิดไฟกูไปเปิดไฟชั้นบนมาแล้วไอเนี่ยสวิตช์ส่วนกลางมันอยู่ชั้นบนเว้ย
เสียงอะไรอะ EMF ดังเท่าไหร่อะเสียงอะไรอะ
นี่
โอ้ยโอ้ย สองหรือสามนะ
ทำไมเกลือมันมีร่องรอยวะคืออะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
กูราดเกลือไว้มันปกตินะไม่ตอนราดอะทำไมมีร่องรอยอะ
อายุเค
ไอ้เหี้ยกูลอยได้ด้วย
เอ้ย
เอ้ย ไป
มันไม่คิดจะออกมาแล้ว handprint อ่ะไม่เจอเลยเหรอ โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
กูส่องดูรอบๆห้องแล้วมันไม่มีเว้ยมึงลองส่องดิกูทิ้งไว้อยู่อ่ะไอ้ไฟฉายอ่ะไปหาอะไรในมืออะ ทิ้งไว้หน้าห้องอยู่ลองฉายดู
กูก็หาเหมือนกันกูก็ไม่เจอเว้ย เอ้ยแต่เมื่อกี้มันโยนหมอนอ่ะอาจจะเจอมันเกิน2 นาทียังวะ
เมื่อกี้โยนหมอนอ่ะ ลองดูดิ
เกิน2 นาทียัง เจออะไรเลยเว้ย เหี้ยเขียวๆตกใจหมดแม่ง เทอร์โม
กูตกใจเขียวมึงมากกว่าเบียร์
เฮ้ยนี่รอยตีนรอยตีนรอยตีน มี handprint
มีเสียง
มันโกรธมันโกรธกางเขนหายกางเขนหายกางเขนไม่แล้วเอากล้องมาถ่ายดิกล้องอยู่ไหนอะ
อยู่บนพื้นนั่นแหละ มีรอยตีนนะเว้ยรอยตีนบนที่มันเหยียบเกลือ
ค่อยน่าลุ้นสักหน่อย
อ๋อใช่ใช่จริงด้วยจริงด้วยก็เป็น
มันเป็นฮะ
นี่
ไอ้ต้องเป็น footprint นี่ footprint
ปิ้น เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยว Banshee Demon กับอะไรอ่ะ ไดบักเหรอ มันล่าไหมเมื่อกี้มันล่าไหม
ไม่ล่า EMF 3
ล่า อุ้ยมาละ ไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างนอกนะอยู่ข้างในกัน3 คนเอ้ยข้างใน2นอก3
เฮ้ยมันล่าแล้วชั้นบนไปชั้นบนแล้ว
เอาไว้
ชิบหายชิบหายกูไม่รอดนะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยตัวอะไรอะ
ไอ้กิ๊บ ตายกิ๊บตาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวกิฟตายเหรอ
ให้มันฆ่าแล้วมันหนีไปเลยเว้ย
ไม่นะกิฟโอ้โหมึงอยู่กับกูตั้งนาน เอ้ย
เออไอ้กิฟเอ้ยไอ้กิฟ
โอ้ไม่นะเลโก้โดนหักเป็นป๊อกกี้เลย
เออ medium แม่ง อวยแม่งยากกว่า hard อุ้ยอุ้ยเริ่มเดือดแล้วนะ เริ่มถี่แล้วนะ
มาจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกมึงสามคนน่ะไอ้สัตว์
ชิบหายชิบหาย
ไอ้เหี้ยสุกี้บอลรวมไอ้เหี้ยบุฟเฟ่ไอ้เหี้ยบุฟเฟ่ผีเลย ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มายัง
ไปยังวะ ยังร้องอยู่
นี่กูแพ้เสียงในหัวมาดิสัตว์แม่เย็ด ผีตัวไหน ตัวไหนฮะ มาดิ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แล้วไม่บาย
เอาไอ้กิ๊บไปไอ้กิ๊บหายไอ้กิ๊บออก
กิฟออกมาแล้ว
เฉย
ออกนิดเหรอ
เอ้าเฮ้ยรอดว่ะ
ใครเข้าไปข้างในเมื่อกี้กูคิดเอง
ไม่กูไม่ได้เข้าไป
มันหยุดเลย
เสียงอะไรอ่ะมันล่าเหรอ
อ้าวไอ้กิ๊บไม่เล่นแล้วอ่ะไอ้กิ๊บมันออกไปเลยน่าจะเบื่อแล้วมั้ง
เดิมอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีอะไรทำเลย
เข้าไม่ได้ออกไม่ได้ด้วย เอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
จริงมาจริงรอบนี้ไอ้เต้ยบังหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยมันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา
โอ้ย
มันไม่เห็น มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา
อ๋อ
ไปยังวะ
เหี้ย
ไปยังวะไปยังวะ
ไม่ยังเปิดไม่ได้
ไป มันไม่เห็นไอ้เหี้ยมันไม่เห็นไอ้สัตว์ อยู่ดีมันเปิด
มันไม่รู้มันไม่รู้
อยู่ดีเปิดไฟให้เฉยเลย
ตุ่มเป็นอะไรวะ
มัน
เดาเดา
อุ้ย
demon อ่ะ
อุ้ยอุ้ย มันไปแล้ว
มันเดินกลับไปแล้ว
เฮ้ยต้องมีผู้เสียสละหนึ่งคนว่ะใครที่ไอ้นี่น้อยๆอ่ะ มึงถือไอ้ EMF ไปดิ
บันแวนชี กับดีบัก กูเอาอันไหนดีวะ
วอ demon อ่ะกูล็อก demon ละ
บิสซิ่ง
ที่เหลือเดา
บิสซิ่งบ็อกอะนะ
freezing freezing มึงจะ spirit box อะไรมึงจะมา freezing box อะไร freezing เฉยๆรูปน้ำแข็งอ่ะน้ำแข็งอ่ะหนาวอ่ะ
อ๋อ แค่นั้นแล้วก็
แล้วก็รูปมือแล้วก็
Demon
แล้วรูปมือ
รูปมือน้ำแข็ง
เออที่เหลือมันเราหาได้แค่สองไงมันขาดอีกหนึ่งอ่ะ
แล้วก็ demon
แล้วมันมีสามตัวมึงเดาเอามึงเลือกอะไรก็ได้
มี Banshee Demon แล้วก็อะไรอ่ะ ได้บักเหรอ
โอ้ย
กูเอาแบนชีแล้วกัน
น่าจะ demon
ดอกไม้ไม่ ดอกไม้ไม่เหี่ยวใช่ปะ
เลิกกันแล้วใช่ปะกลับแล้วนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง ดอกไม้มันไม่เหี่ยวใช่ไหม
เฮ้ย กูว่า demon เพราะว่า
กล้องหล่น
ว่า demon กูว่า demon
กล้องมันล้ม
ไม่เหี่ยว ก็ไม่ใช่ได้บักอะ
เพราะว่ามัน
ไปรอเลยนะ
คือตั้งแต่กางเขนไหมมันล่าโหดขึ้นเลยใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้า Banshee นะไอสัตว์
มันแบบ
Demon ว่ะ
เออ demon
เอีย
โอ้โหเว้ย